ขณะน,นี้กำลังเดินทางออกจากถ้ำนะตอนมามาจากองค์เป็นต้นเท่าไหว่วะสามเนาะตอนเมื่อดิห้าอ่าแสดงว่าสามห้า <c oughs> แก <c oughs> นะจะคึ่งมันมาทาั้งนี้ายแล้วเพื่อลำเก่าเขาบอกี่วะเม่นบ <c oughs> ่อ <c oughs> คอยปายธรรมดาธรรมดาเนาะจ่วะความสวยสดงามงดงดงามของถ้รมมาเที่ยวมาชมได้เด้อเนาะทุกทุคนเนาะสามมรนมาดินมาเที่ยวมาชมได้เนาะโอ้ยเอาเงาไม้ไา่ มีใช่ป่ะฮะเฮื่อยงไปทายเพื่อไม่มเมนเพื่อจักกหรอให้มันยืเหื่อยไปดิตอนนี้กำลังกลับไปเอาคนอีกเนาะสองลำขักเนาะทำนี่เนาะตัใหญ่นีเนาะ มามือหน้าละเอาโคมมาคักเดดเข่าไปทังนั้นอีกนะโคมง่ายๆเห็นมันโฆษณาอยู่มานะแน่นแท้ว่าเจียวะโอ้ตอนนั้นหลายท t เ a t ได้มาโอ้ยีไผ่วะไ่เลยเหมลออเอันนมือจ้า โอ้ก็ยุดเฮื่อนเนาะเห็นกำลังเอาไม้พายเป็นบสุพายนะเอาไอ้สปีดเลยวะนี่อ๋อสปีดบอสบอนี่นะเฮ้โอ้ยค่อยคอยไปเลยเปียกบ่ได้เนี่ยขักยี่ดีโอ้ยยานะ ฝ่ายใส่เมื่อกล่ายต้งน้ำเี่แหลเอาหัวออกเลยแม่น่ะที่ไปตามแก่นี่ไปตามทางไปขณะนี้กำลังออกเดินทางสู่ตีนทานเดิมแต่ก้อนเจี่ยลายเนี่ยนบ่อยากลาย,ยนะแล้วอ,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 อย่างนี้นะแต่ก่อนเนี่มันไปดำเมื่อเดินทางนี่นะขี่ตกเสือหัวคนนี้ไพยเหือดไปนี่นะอ่าฝนตก เฮ้ยงามคำามาตอนนั้นดำเมื่อได้เถือ่อนเถือนบอกเจียดเถื่อนจ้ะเจียด้วยตรงแอนวะหอดแล้วเขาเมื่อปะเปล่ะไม่ยังสุก ออกทำแล้วอ่าได้ไม่พ่ายแลวเจ้าเอาเจ้าเอาเ้ยเฮลโลยูทาไอแน่นี่ยเวชจี๋นะเออขี่ตกโสวหัว ตะกอนเนี่ยำกันออกปานเนาะนี่เป็นเส้นทางนี่เดนี่เนาะอันดี้กมัมเรีนวนนีนะเขาอหอเอาแล้วเขานุนหลากไหวเอ,นะอาซุกค,คุณได้ทางอ่ะนะภายนั่นได้เจอไตเจอเน้ออยู่นะี่เนาน้มันสั้าน้ำสัเ <c oughs> น้ำซึำๆอยู่ <c oughs> <c oughs> งานฮะหิกองมาแต่ายไดหอดปากทำแล้วนนวันนี้เนอะอ่าสวยงามตามทองตลาด